สวัสดีค่ะ พบกับม่ะเหมี่ยว ปทิตตานะคะ กับช่องกินก็ด้วย สวยก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะม่ะเหมี่ยวมาตามสัญญานะคะ สัญญาที่ให้เอาไว้ว่าม่ะเหมี่ยวเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเลือกวัตถุดิบในการทำขนมมัดใต้นั่นเองค่ะ อยากจะทำขนมมัดใต้ให้อร่อยเนี่ยก็ต้องมีวิธีในการเลือกวัตถุดิบนิดนึงนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ม่ะเหมี่ยวด้วยนะคะ วันนี้นะคะม่ะเหมี่ยวจะพาเพื่อนๆไปเลือกข้าวเหนียว เลือกถั่ว เลือกหมูนะคะ ไปเลือกกันดูว่าม่ะเหมี่ยวเนี่ยเลือกยังไงให้ขนมมัดใต้อร่อยที่สุดเลยค่ะ ให้คนทานรู้สึกว่าโอ้โหขนมมัดใต้ของยายม่ะเหมี่ยวอร่อยสุดๆไปเลยละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าม่ะเหมี่ยวเลือกยังไง เลือกวัตถุดิบยังไง ให้ทำขนมมัดใต้ให้อร่อยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้าวเหนียวนะคะม่ะเหมี่ยวเลือกใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ จะดีกว่ากอขอ เพราะว่าเม็ดจะอ้วนกว่า ผัดง่ายกว่าไม่เละนะคะ มีความนุ่มฟูและหนึบกว่าค่ะ นี่คือข้าวเหนียวที่ผ่านการแช่มาแล้ว 2 ชั่วโมงนะคะ เราจะห่อแบบดิบๆเลยก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ผัดก็ได้ ถ้าเราห่อแบบดิบๆนะคะ เราก็ผสมเกลือเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีความเค็มนิดหน่อยค่ะ หรือไม่ก็ใช้ผัดกับน้ำกะทินะคะ ใส่น้ำกะทิเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้มีความมันนิดนึง แล้วก็เดาะเกลือนิดนึงนะคะ เพื่อให้มีความเค็มค่ะ ถั่วเหลืองนะคะ มีหลากหลายยี่ห้อเลยค่ะ มีเอราวัณ ไร่ทิพย์ ข้าวทองนะคะ ม่ะเหมี่ยวเลือกใช้ไร่ทิพย์นะคะ เพราะว่าต้มง่ายนึ่งง่ายนะคะ มีความพองตัวดีมากๆเลยค่ะ เราจะเลือกเป็นนึ่งหรือว่าต้มก็ได้นะคะ แต่ในส่วนของม่ะเหมี่ยวเนี่ย ม่ะเหมี่ยวเลือกเป็นส่วนที่นึ่งมากกว่านะคะ เพราะว่าเวลานึ่งแล้วเนี่ยถั่วจะซุยดี แล้วก็มีความแกร่งไม่มีความชื้นมากไปค่ะ มาถึงเนื้อหมูนะคะ ส่วนนี้นะคะต้องมีความพิถีพิถันนิดนึงนะคะ ม่ะเหมี่ยวเลือกเป็นสันในหมูนะคะ หรือไม่ก็เป็นสันคอหมูเท่านั้นค่ะ เพราะว่าเนื้อส่วนนี้นะคะ จะเป็นเนื้อที่มีแทรกมันนะคะ มีเนื้อมีมันแทรกอยู่นะคะ จะมีความหนึบนุ่มนะคะ ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคะ แต่ว่ารับประกันเลยว่าถ้าเอามาทำเป็นไส้ของมัดใต้นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ เราจะไม่ใช้มันหมูนะคะ เพราะว่าถ้าใช้มันหมูไปเลยเนี่ยจะทำให้เลี่ยนได้นะคะ ทำให้มัดใต้ของเราเนี่ยไม่อร่อยได้ค่ะ พยายามเลือกเนื้อหมูที่สดใหม่นะคะ เพราะว่าเวลาเรานำมาห่อมัดใต้เนี่ย เนื้อหมูนี่จะไม่คล้ำนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเนื้อที่เก่าเนี่ยจะทำให้หมูที่เอามาห่อเนี่ย เวลานึ่งแล้วจะเป็นสีคล้ำๆนะคะ ทำให้ไม่น่าทานค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เห็นวัตถุดิบในการทำขนมมัดใต้ไปแล้ว ไปหาซื้อมาทำทานกันได้เลยนะคะ ม่ะเหมี่ยวหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำขนมมัดใต้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ